นักท่องเที่ยวเล็ดยุดกันกลางหาดอีกแล้ว รอบนี้เป็นหาดป่าตองภูเก็ตคำถามจากทางบ้านก็คือมันบ่มีหม่องสีแล้วติตำรวจไปไซเบิร์ดจากกรณีที่มีคลิปในสื่อสังคมออนไลน์ของนักท่องเที่ยวนะคะ การกระทำอนาจารบนชายหาดป่าตองค่ะอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อสังคมออนไลน์ ล่าสุดนะคะ ผู้สื่อข่าวในท้องที่ค่ะได้เดินทางไปยังบริเวณดังกล่าว แล้วก็มาพูดคุยกับประชาชน ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ฉาวที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ประชาชนเนี่ยเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหามาตรการจัดการอย่างเป็นรูปธรรม เนื่องจากเมืองภูเก็ตนั้นนะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ จะปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้มันบ่ได้อีหลี วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในพื้นที่นะคะเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดหลังผับบาร์ปิด ก็คือกินเหล้าเสร็จ น่าจะมีอาการเลี่ยนงุ่นจนหน้ามืดนะคะ แล้วก็ไปเล็ดยุดกันที่ริมหาด ซึ่งข่าวที่เล็ดยุดกันที่ป่าตองเนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย แล้วในคลิปล่าสุดนั้นนะคะ เห็นว่ามีประชาชนบางรายออกมาวิ่งออกกำลังกายอยู่บริเวณชายหาด ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่สาธารณะจริง ๆ ประชาชนและผู้ประกอบการในพื้นที่นั้นนะคะ ก็เรียกร้องให้มีมาตรการควบคุมความประพฤติของนักท่องเที่ยว อยากให้เทศบาลเนี่ยออกข้อบังคับ หรือมาตรฐานมาตรการชัดเจน ติดป้ายเตือนนักท่องเที่ยวนะคะ ให้เข้าใจถึงกฎหมาย แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่นะคะ เข้มงวดมากกว่านี้ในการดำเนินคดีเพื่อป้องกันภาพลักษณ์ของภูเก็ต ในฐานะเมืองเที่ยวระดับโลกภูเก็ตพัทยานี่ไม่เคยเว้นเลยนะ มันจะแข่งกันอยู่ตลอดเลย และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ